บ่ต้องมา บักหลาหาเอาผู้ใหม่ สวยกว่าเอื้อยนี้ มากมีอยู่ทั่ว
พี่พร้อมนะครับ อ่าอ่าเตรียมเลยครับเตรียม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 อ่าประมาณนะครับยืนจับไปสิก่อนจังหวะเพ่งไปห้องค่อยโยกเบาๆไปครับ
ภาพสวย
มองกล้องนะครับ พร้อมนะครับกล้อง speed
บาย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 
เตรียมเดิน
ไปเลี้ยงควายก่อนเด้อ
เฮ้
ไปเลี้ยงควายก่อนบายบาย
มักควายบ่ นี่ล่ะ
ควายสิย่าง
เอื้อยมีผัวแล้วบ่ต้องมามักเอื้อยดอก เห็นเว้าหยอกคือสิคิดว่าสนใจ
โอ้ ซื้อรถไหมว่าคู่ยักษ์ดูนี่
ดีไหม
ซื้อไหมบุ้ยปวดปวดที่พี่น้องครับรถไม่คู่ยักษ์ กู้คักขนาดเลย ดาวบอกให้ยังไงเงินสด
ไม่สด
เงินสด แพงบ่เนาะ แพงบ่แพงบ่
ฮะ
จากแสน
สาม สามพันหก
ไม่สามพันหกตีโอ้ วันสามแสนหกไหม
สามแสนก็มีแต่ว่าว่าเอา
ว่าเอาเอา
พันไง
มันไงพวดตี
นี่
เร็วขันหน่อย
พันหน่อย
โอ้
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้น้องต้องเพ้อ รักเธอจะเต็มอุรา
ตายบ่
เมียพี่จะว่าไม่ละหากน้องเต็มใจ
เด้อมีของไว้สิเด้
สำเนียละ
ยังนำลูกนำเมียบ่เนาะ
หวาน
เรา
มาเป็นกระต่าย
บ่มีของหวานนะบ่คอยคืดยา
เอา บักเล็บแมวข่อยเก็บมาเมื่อเช้าคือว่าสิแตกซะนะ
โอ้ยจะแม่นว่าบ่ม่วนนะเปิดผู้ใดฟ้าจีแตกบักเลยแมว
ของหวานเจ้าว่าอยากเนาะ
เอาเอื้อยแล้วเป็นหยัง
จะว่าป่วยมาแต่โดนแล้ว เอายาหยังให้กินกับบ่ซวงบ่เศร้าเศร้าซะเท้า
เออ ผู้ใดล่ะมานั่นน่ะ
เอื้อยน้องมียาดีเด้บ่ลองให้เรากินบ่
ผู้ใดล่ะมา
ยาอีหยังล่ะ
ยาดีที่
อยู่ที่
ลองบ่
ใส่เอามานำอยู่บ่
เอามาอยู่จ้า เดี๋ยวหากันเด้อ
โอ้ยมันเป็นตาตายแกเนาะ อย่าเฝ้าตายเด้อเฒ่าเด้อไปหาผู้ใหม่บ่ทันได้อย่าเฝ้า
โอ้ย
หลายอย่างที่เนาะ
เฒ่าจะเบิ่งยานี่เฒ่า
ลองบ่จ้า
ฮะ ยาหยังล่ะ
ดีที่
ดีนี่
จ้า
กินแล้วมันจิจวงบ่
มันสิไข้อยู่ติ
สวงจ้า
บ่
แต่เหลียวเบิ่งซื่อๆมันคือส่งสวง
มีมีมีหยังแหน่
มีดีที่
เจ้าดี
แล้วก็เก้าดี นี่จ้ะก็เป็นเก้าดี
โอ้
เจ้าลองบ่เฒ่าลองบ่
เออลองอยู่
ใส่เบิ่งกันน่ะเจ้าเบิ่งใกล้ๆดูเฒ่าเพราะว่ามันดีอยู่เด้นั่นน่ะ ไม่ เอาเบิ่งให้ข่อยจักบาทแหน่
ตัวไหนล่ะ
หมอทำหมอทำ
หูแล้ว หูแล้ว หัวมึง ตั้งแต่ศาสตร์ปางก่อนมันจะสู่มันเมียหลาย มันก็เลยได้ฮับจังซี่แหละ
ก็เป็นปานนั้นคือสิเฒ่า
โอ้ยอย่าไปเสีย
อันนี้เลย
เสียบ่ได้ปานใด
ต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดนี่บ่ได้เลยจังว่าจะตายได้เนี่ย
บ่แม่นสิศูนย์แบบนี้
กลับไปหาเมียเก่าได้เนี่ย
เอาเบิ่งกันน่ะ ให้มันสวงมันเศร้าเด้อจ้าคุณหมอ
โอ้
ยังบ่น้อยยังบ่น้อย ยังบ่น้อย
โอ้ย
ว้ายมาถึงพี่เขาอีหลี